ก็คือสมุทัยทั้งหมดไง ไม่ต้องจำเป็นต้องไปวิเคราะห์มันว่าไอ้ขี้ของไอ้คนนู้นขี้ของไอ้สัตว์ตัวนี้ขี้ของไอ้สัตว์ตัวนู้น เพราะคำว่าขี้แปลว่า เหม็น นี่หลวงตาสอนอย่างนี้ นะเราต้องทำตรงนี้ให้ชำนาญเลย ถ้าออกไปเมื่อไหร่ ทิศไหนก็เหมือนกันเจอขี้ทั้งนั้นแหละ ไอ้ขี้เหล่านั้นคือสมุทัย ผลที่ได้ขี้ติดหัวกลับมาคือทุกข์ เนี่ยทำให้ชำนาญ พอทุกข์กลับมาแล้วจะล้างขี้บนหัวได้ไง เอาอริยมรรคสาดลงไป ลาดลงไป อริยมรรคมันต้องประจำอยู่ที่ใจเราอยู่แล้ว เมื่อทุกข์ติดใจมา อริยมรรคก็เลยล้างมัน พออริยมรรคล้างลงไปที่ทุกข์ ผลที่ได้คือทุกข์หายคือนิโรธ เนี่ยทำตรงนี้ให้ชำนาญ จิตปกติมันส่งออก มันก็จะไปเจอสมุทัย คือกองขี้ทั้งหลายผลที่ได้คือทุกข์กลับมาติดหัวกลับมา เอาอริยมรรคล้างลงไป ทุกข์มันก็หาย เรียกว่านิโรธ มันก็จะเห็นอริยสัจข้างนอกนั่นคือสมุทัย ทุกข์ มรรคล้างลงไป มรรค หัวสะอาดขึ้นนิโรธ สมุทัย ทุกข์มรรคนิโรธ นะ ทำความเข้าใจมัน แล้วมันก็จะจำได้ สมุทัย ทุกข์ มรรค สะอาดและนิโรธ เนี่ยให้จำอย่างเงี้ย จำด้วยความเข้าใจ เนี่ยอริยสัจอยู่กับเราแล้ว นี่ถ้าตรงที่เราเอามรรคล้างลงไป ที่ไม่หมด แสดงว่ามรรคเราไม่พอ เราก็ไปดูที่มรรคไม่พอมาจากไหนเดินพอไหมเอาเดินพอไปดูทานพอไหม ทาน3ระดับ ไล่เช็คอย่างนี้เราก็จะถึงอริยสัจแล้ว เนี่ยพอเราเข้าใจถึงอริยสัจเนี่ยพระพุทธเจ้าเรียกว่า ถึงความไม่มีทุกข์ ถึงกระแสธรรมนี่ไงโสดาบัน ถึงความไม่มีทุกข์คือล้างหมดแล้วก็ไม่มีทุกข์อ่ะ พอนิโรธเกิดหมดละ ใช่เปล่าพอมรรคสาไปนิโรธเกิดหมดก็ถึงความไม่มีทุกข์ ก็ถึงกระแสธรรมนี่คือพระโสดาบัน แต่ในพระโสดาบันน่ะ ตัวจิตมันนิ่งสงบไหม ไม่มีทุกข์แล้วจิตมันนิ่งสงบไหม หมอสิง สงบไหม จิตเราอะพอเป็นนิโรธนิโรธนิโรธแล้วมันสงบไหม ส้มสงบไหม
80%
ที่เหลือ20เป็นอะไร
เดินน้อย
ไม่ใช่ สงบไป80เหลือ20เป็นอะไร
เหมือนกับบางวันถ้าเดินน้อยไม่จับมันยังหมุนไม่โฟลว์
ไม่ยังไม่เข้าใจตรงนี้ เพราะจิตตอนนี้ที่เราสาดลงไปเอาอริยมรรคสาด ล้างลงไป อะไรหาย
ทุกหาย
ทุกข์หาย สุขเราล้างเปล่า
อ๋อ
สุขไม่ได้ล้าง มันก็ยังมีสุขอยู่ที่ใจ
อืม
สุขที่ไม่ได้ล้างก็เรียกว่าสุขเวทนา แต่ทุกขเวทนาล้างด้วยอริยมรรค ทุกข์ล้างด้วยอริยมรรค มุมตรงนี้ต้องให้เห็น สุขไม่ได้ล้างจิตเวลาลิกลี้มันก็จะขึ้นสวรรค์ท่าเดียว ไปสกิทาคาอนาคานิโรธสมาบัติมันไปตามธรรมชาติของจิต ที่มันยังมี เมตตาประจำอยู่ในใจมันพาขึ้น เป็นสุขเวทนา แต่พระพุทธเจ้าให้วางให้เอาไว้อย่างนี้เดี๋ยวเอาสุขมาเดินปัญญา แต่ถ้าเราเอาสุขกับทุกข์อยู่ด้วยกันที่ใจ และอริยมรรคลาไปเลยมันหายเงียบว่างไปหมดเลย พอหายว่างไปหมดเลยจิตมันก็จะว่างๆไปไหนไม่ได้ นะพระพุทธเจ้าฉลาด ดับแต่ทุกข์อย่างเดียว
อืม
สุขเอาไว้ ให้แกตื่นเต้นแกขึ้นสวรรค์นั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวก็เอาตรงนั้นแหละมาแยก factor แยก factor ยังไง พอเราตั้งสติได้ เห็นสุขมันวิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างนี้ สุขมาจากไหนวะ มาจากสัญญากับสังขาร เลยเกิดเป็นเวทนาคือสุขเวทนา ถ้าเราไม่เชื่อก็ดูดิ พระอานนท์พระพุทธเจ้าบอกอีก90 วันจะเป็นพระอรหันต์ ละลิกละลีเลยจริงเปล่า หรือบอกส้มก็ได้พระพุทธเจ้ามาบอกส้ม อาทิตย์หน้าจะเป็นพระอรหันต์รู้สึกไง ยิ้มแก้มตุยเลยเห็นไหมล่ะละลิกละลีเลยเนี่ยคือสุขเวทนามันอยู่กับตัว แล้วมัน ได้เหยื่อ คือได้ เหยื่อคือได้คำสอนพระพุทธองค์ว่าจะได้เป็นพระอรหันต์ ไอ้ตรงคำสอนตรงนี้ทำให้เราศรัทธาต่อท่านอยู่แล้ว ใจมันก็ ละลิกละลีเลยมันลิกละลีเพราะอะไร มันยึดความสุขที่พระพุทธเจ้า พูดตอนนี้แต่เราไประลึกอีก2 วัน ก็เป็นสัญญาจริงป่ะ เห็นไหมสัญญานี่ไงสัญญาที่พระพุทธเจ้าพูดพระอานนท์ก็เหมือนกัน ท่านพูดไว้อีก90วันเธอจะเป็นพระอรหันต์หมายความว่าพระพุทธเจ้าตัดวันนั้นน่ะนับไปอีก90วัน แต่ระหว่างวันนั้นผ่านไปเนี่ยพระอานนท์เดินจงกรมถี่ยิบไปเรื่อยๆมันก็จะเหลือ89 88 87จริงเปล่า ตกลงไอ้วันที่พระพุทธเจ้าตัดไว้90วันเนี่ยเป็นสัญญาไหม สัญญาเปล่า สัญญาผ่านไปแล้ว เห็นยัง น่าสัญญา ไอ้สังขาร ตกลงพระอานนท์จะอยู่กับปัจจุบันไหมสังขาร
ไม่
ก็อยู่วันที่90
อ๋อมันละเอียดอย่างนี้เลยเนาะหลวงพ่อ
ก็ต้องอย่างเงี้ย นะพระอานนท์ไปอยู่วันที่90นะสัญญาอยู่วันที่พระพุทธเจ้าพูด สังขารไปอยู่ที่วัน90ทางนั่นเอง แล้วพระอานนท์จะอยู่กับปัจจุบันไหม
อืม
ปัจจุบันก็ดีดดิ้น เห็นไหมอันเนี้ยค่อยๆทำให้จิต มันได้อารมณ์เลย แล้วปัญญาจะเกิด แต่ถ้าคุณไปเร็วๆแบบคนอื่นเขาก็ไม่ได้อะไร แต่ถ้าอย่างนี้ปึ๊บอ๋อที่นี่ดีดดิ้น เนี่ยพระพุทธเจ้าเก่งขนาดไหนสุขเวทนาไม่ให้วางถ้าวางเอาอริยมรรคศาสตร์สุขเวทนาก็ดับพึบ ท่านไม่เอาสุขเวทไม่เอาอริยมรรคศาสตร์สุขเวทนา เอาสุขเวทนามาแยก factor เห็นไหมพระอานนท์ก็เลยสุดท้ายท่านก็เลยวางสัญญากับสังขารเดี๋ยวเพราะมันเดินจงกรมไม่ไหวแล้วอะ ไม่เอาแล้วเว้ยไม่ได้ก็ไม่เอาพอท่านทิ้งปั๊บ เวทนามันก็หายไป ท่านเลยอยู่กับปัจจุบัน จริงเปล่า ปัจจุบันขณะนะหมดแรงตรงนี้ก็ปัจจุบันตรงนี้ พออยู่กับปัจจุบันตรงนี้ พอเห็นเป็นปัจจุบันตรงนี้ คือสุขคืนสุขให้กับทุกข์มันเกิดแล้ว ใจให้กับตัณหามันก็จะเกิดพร้อมกัน เข้าใจไหมเนี่ยใจให้ตัณหามันเกิดตอนไหน พอเวทนามันดับไงคืนสุขให้กับทุกข์มันเดินไม่ไหวอ่ะมันพออ่ะ เวทนามันดับใจก็เลยไม่แฝง ตัณหาก็ไม่มีใจกับตัณหาก็อยู่ระนาบเดียวกัน คืนใจให้ตัณหาก็เกิดขึ้น ความเข้าใจมันเลยลอยขึ้น ความเข้าใจนี้ไม่ได้เอาใจขึ้นมาลอย เอาความเข้าใจขึ้นมาลอย เมื่อใจลอยเมื่อความเข้าใจลอยขึ้น อ๋อเป็นอย่างนี้เองแค่นี้ละไอเนี้ยเข้าสู่พระอรหันต์ อัพยากฤตก็เข้ามารับ เห็นไหมพระปรีชาสามารถของพระพุทธองค์ ทรงมองมุมเนี้ยไอ้มุมเนี้ยสอนมา 2,000 กว่าปีแล้วก็ยังเอ๋อกันอยู่เลย เห็นไหมท่านมีความสามารถขนาดไหน คืนสุขให้กับทุกข์คืนได้เพราะ หมดเรี่ยวหมดแรงกูพอ พอคืออยู่กับปัจจุบันนั่นเอง สัญญาสังขารดับหมดเลย เมื่อพอเนี่ยสัญญาสังขารมาดับเวทนาก็ดับ ใจให้กับตัณหาก็เลยเข้ากัน ไม่มีแรงอะไรดีดดิ้น แค่นี้พอขันธ์ห้ามันนอนนิ่งความเข้าใจก็ลอยขึ้น ความเข้าใจก็ลอยขึ้น เนี่ยพระอรหันต์เข้าอย่างนี้แหละ นั้นแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะไปเข้าได้ ต้องเข้าใจทุกขั้น ตั้งแต่ไหนมา ฌาน อริยสัจ ต้องเข้าใจตรงนั้นมา พอเข้าใจอริยสัจแล้ว จะถึงเข้าใจถึงสุขให้กับทุกข์ตัวอย่างอันนี้คือพระอานนท์พระพุทธเจ้าสอนกำกับไว้ให้เราคอยเปรียบเทียบ คือปรับความเข้าใจ แล้วยังสอนไว้คนสุภัททะ ก็แบบเดียวกัน คืนนี้เดี๋ยวท่านวันเพ็ญเดือน6เนี่ยก็จะได้เป็นพระอรหันต์แต่เราจะนิพพาน สุภัททะเดินจงกรมโอ้ยไม่หยุดหย่อนนะเป็นหมอสิงก็ไม่หยุดเหมือนกัน เพราะคนที่ทำนายเป็นใคร พระพุทธเจ้าที่เราศรัทธาอย่างมหาศาล แล้วเรารู้เลยไม่ถ้าท่านพูดแล้วไม่มีทางเพี้ยนด้วย เดินจงกรมกันสาวขิดเลยยิ่งเดินยิ่งไม่ได้ยิ่งเดินก็ไม่ได้เพราะใจมันไปอยู่กับ คืนวันเพ็ญถึงเช้า <laughs> ใจไปอยู่ตอนเช้าแต่ตอนนี้ยัง 2-3 ทุ่มอยู่ แน่ใจไปอยู่ข้างหน้า ใจไม่อยู่ไปอยู่ข้างหน้าก็เลยใจไม่เป็นปัจจุบัน เมื่อใจไม่เป็นปัจจุบันมันก็ไปติดสัญญากับสังขาร จนกระทั่งไม่ไหวแล้วก็พอ มันก็เลยวางสัญญากับสังขาร พอเนี่ยพอวางสัญญาสังขารเวทนามันเลยดับ พอเวทนาดับอัปยาจิตก็เข้ามาแล้ว ความเข้าใจเลยเกิดขึ้น ขันธ์ห้านอนอยู่กับพื้น คืนใจให้กับโลกเห็นไหม แล้วแต่จะพูดอะไรแค่แต่มันนอนอยู่บนโลกหมดเลย ทั้งใจทั้งตัณหาทั้งสัญญาทั้งสังขาร ทั้งเวทนา ความเข้าใจมันลอยขึ้น แล้วก็อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เองเนี่ยเข้ามาฝึกนะเราไม่ได้เอาใจขึ้นสวรรค์ เราไม่ได้เอาใจแทรกแผ่นดิน เราเอาใจนอนอยู่บนแผ่นดิน ความเข้าใจก็ลอยขึ้น เนี่ยเมื่อได้ตรงนี้เข้าใจตรงนี้แล้วเราก็ไปฝึกฝนให้ชำนาญ ฝึกฝนอะไรผ่าน3ระดับ อริยสัจจริงๆนี้ ต้องให้ชัดเลย ไอ้นั่นสมุทัย สมุทัยไม่ต้องไปดับมัน มันอยู่บนโลกใบนี้คือกองรูปทั้งหมด แต่เราไปกระทบกองรูปด้วยความไม่รู้ ว่ามันเป็นสมุทัยหัวเลยโนกลับมา ถ้าเรารู้ว่าเป็นกองขี้เราก็หลีกเลี่ยงไม่ไปเท่านั้นเอง เมื่อเราหลีกเลี่ยงไม่ไป กระทบกองขี้ เราก็จะอยู่ไม่มีทุกข์ แต่ไปกระทบแล้วก็เอาอริยมรรคสัจ ล้าง นะ เนี่ยสรุปธรรมะที่ปฏิบัติมาเกือบหมดชีวิต ให้รู้แค่นี้แหละ ใจจะรู้ตรงนี้ได้ ต้องปล่อยต้องละต้องวางด้วยความเข้าใจ เป็น concept นะก่อนที่เราจะมาเดิน อริยสัจ เราเดินทานมาก่อน พอเดินทานเสร็จแล้ว เราก็ศึกษา รูปนามจิต เจตสิก ศึกษาอันนี้ เพื่อให้อัตตาตัวตนมันเบาบาง ถึงจะมาเดินตรงนี้ได้ แต่ถ้าอัตตาตัวตนยังหนาเตอะคือตัวจิตยังมีอัตตาครอบงำอยู่ เราก็เข้าไม่ถึงจิต เมื่อล้างอัตตาไปเรื่อยด้วยฉันทะ วิริยะ จิตตะวิมังสาล้างไปเรื่อยๆล้างไปเรื่อย จนอัตตาตัวตนบางไว้ก่อน พอบางไปแล้ว ค่อยเอามาสรุป มันถึงจะเห็น ใครมีคำถามอะไร
หลวงพ่อคะอริยสัจสี่ มันคือการ แก้หัวโนหัวโนแล้วค่อยเอาอริยสัจ
ค่อยเอามรรคลากไป
เข้าไป มรรคสัจ ไม่ใช่การป้องกันหัวโน
ธรรมะของพระพุทธองค์ ไม่มีการป้องกัน มีแต่เกิดขึ้นแล้วมาชำระ พอชำระแล้วเข้าใจ พอเข้าใจแล้วเราก็จะไม่ไปอีก หรือว่า มันบางทีเขาอดไม่ได้ เพราะตอนที่เราไปนั่นเพราะเราเอาอะไรไป
ก็คือว่า
นะเอาอัตตาในทิฏฐิไป เอาจิตออกไปต่างหากเลย ที่ไปนะเราเอาจิตออกไป แต่ถ้า อัพยากฤตมารับไปแล้วอ่ะ ก็ไม่มีอะไรออกไป ก็คือ เราเอาจิตออกไปตอนนี้จิตนั้นมันแยกเป็นใจกับความเข้าใจ ใจนอนอยู่บนพื้นแล้ว ความเข้าใจก็ลอยขึ้นไปนิพพานแล้ว มันก็ไม่มีอะไรไปหากองรูป กองรูปก็อยู่บนโลกใบนี้อย่างเดียว เข้าใจไหมเอ่ย แรกๆมาเอาจิตออกไปชน จิตหรือใจนะออกไปชน ของรูป แต่จิตและใจตอนนี้เราแยกออกมาแล้ว ใจนอนอยู่กับพื้น ความเข้าใจลอยขึ้น ไปแล้ว ลง จิตหรือใจรวมกันแล้วที่เป็นจิตหรือใจรวมกัน ไม่มีอีกแล้ว มีลอยนอนอยู่กับพื้นกับลอยขึ้นคือความเข้าใจ มันก็เลยไม่มีอะไรไปชนทุกข์ เราจะเห็นว่า ไอ้ใจที่นอนอยู่บนพื้นถ้ามันเป็นผีดิบฟื้นขึ้นมาอีก ที่เราเรียกว่าเจตสิกเนี่ย มันฟื้นมันก็จะวิ่งชนกองรูป เพราะมันไม่ยอม เข้าใจไม่ยอมฉลาดสักที ถ้ามีมันอยู่ มันก็จะวิ่งไปหากองรูป แต่ถ้าเราเอาความเข้าใจไปแล้วไอ้ตัวจิต หรือตัวใจก็จะนอนอยู่บนพื้นเหมือนผีดิบไม่มีวิญญาณ นะมันก็ไม่ฟื้นขึ้นมา เมื่อไม่ฟื้นมาอันนี้ก็ไป ความเข้าใจก็ไปแล้ว
สาเหตุที่ไม่ฟื้นเพราะอะไร
ไอ้ตัวความเข้าใจหรือวิญญาณมันไปแล้ว ไอ้ตัวใจนอนอยู่ความเข้าใจมันแยกไป มันต้องเอาความเข้าใจกับใจรวมกัน ถึงจะเป็นใจ
เหมือนตอนนี้ พอศาสตร์อริยมรรคอะฮะไอ้จิตอะมันเหมือนจิตมันหลับอะครับพอแล้วแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ตื่นขึ้นมาอีก แล้วก็ไปหัวโนมาอีกแล้วก็ศาสตร์อริยมรรคมันก็หลับไปอีกอย่างเงี้ยเรื่อยๆ
เพราะความเข้าใจ เราไม่เข้าใจว่า พอศาสตร์ไปแล้วนี่ไงทุกข์มันดับ เซนส์มันจะเกิดขึ้นแล้วออกไปก็หัวโนกลับมา ออกไปขี้ก็ติดหัวกลับมา มันก็เลยเริ่มเข็ด
ก็หลับนานขึ้น ไม่หมายถึงว่าก็อยู่กับมรรคไปเรื่อยๆ
มันก็เข็ดแล้วออกไปกูเจ็บทุกทีไม่ออกแล้ว
อ๋อมันเป็นตัว ตัณหาที่มันหลับแต่ความเข้าใจนี่มันตื่นหมายถึงว่า
ส้มมีคำถาม
ไม่มีค่ะแต่เห็นว่า ปัญญากับความเข้าใจมันรวมกันมันก็เป็นว่างเลย
มันก็เป็นแต่ละดวงจิต ว่างนะเราต้องรับรองตัวเองว่าเราเข้าใจนะ เนี่ยเขาเดินจิตตรงนี้ไป ตลอดเวลา ไม่เข้าใจก็ถาม เจอเราเมื่อไหร่เราก็สอนตรงเนี้ย
คือเราต้อง พอเราส่งจิตออกแล้วเราหัวโน แล้วเราเรียนรู้ว่ามันทุกข์ เราก็จะเข้าใจว่าเราก็ไม่อยากจะออกไปเอง
ก็เราก็รู้ว่าออกไปก็เจอขี้อ่ะจะออกเนอะ แต่เราเข้าใจแล้ว ออกไปแล้วก็เจอทันทีอ่ะเดี๋ยวก็ไม่ออก
แต่ไม่ใช่การป้องกันอะไร ทำเป็นแต่ละขณะขณะไปไม่ได้ป้องกันไป
แต่พอเรารู้ออกไปเจอที่แล้วเราเลยไม่ออกไปยังมีเราอยู่ มันก็ดีดดิ้น เราก็ดูต่อไปเอายังดีดดิ้นอยู่ทำไง เพราะไม่อยากหาสุข ที่มันดีดดิ้นเนี่ย ก็ไปดู ตัวอย่าง พระอานนท์ ดีดดิ้นเพราะอะไร ดีดดิ้นเพราะติดสัญญาสังขาร ของพุทธธรรมา เห็นติดสัญญาสังขาร ทำความเพียรจนพอมันเพลี้ยหมดแรงแล้ว ก็จะไปติดอะไรก็มันหมดแรงแล้วมันก็ไม่ติด พอไม่ติดสัญญาสังขารเวทนาก็เลยดับอยู่กับปัจจุบัน สามอันนี้ดับอะไรก่อนก็ได้ ดับเวทนาก่อนก็ได้ อยู่กับปัจจุบันเวทนาก็ดับ สัญญาสังขารก็ไม่มี แล้วแต่คนก็ไปทำเอาตรงเนี้ย ต้องให้เห็นจริงๆไม่ใช่คิด ผู้สอนก็สอนไม่ได้แค่นี้ละ ต่อไปมันต้อง พิจารณาเองสู่ผู้ปฏิบัติ มีคำถามไหม หามุมเอา
พ่อคะถ้าเรารู้สึกว่าเรา ทำไปแล้วเราติดตรงไหนสักตรงหนึ่ง เราต้องย้อนกลับไปไล่
ไม่รู้เราก็ดูติดตรงนั้นมันมาจากอะไรเราก็หาเหตุไปเรื่อยๆแรกเราต้องรู้ว่าติดอะไร แม้หลวงพ่อเห็นที่พระพุทธเจ้าสอนนะ ติดสุขเวทนาใจมันยังดิ้นอยู่ ดิ้นไปหาอะไร ผมสอนท่านทำนายไว้ว่า พระอานนท์ จะสำเร็จพระอรหันต์ หลังจากท่าน นิพพานไปแล้ว90 วัน จิตมันจะจำเลยแล้วมันก็ดิ้นเนี่ย มันที่มันจำตรงนั้นก็คือสัญญา ใช่ปะ สังขารไม่อยู่เฉยแล้วปรุงตลอดเดี๋ยวเป็นพระอรหันต์เดี๋ยวจะเป็นพระเดี๋ยวจะเข้าอันดับที่500เข้าไปประชุมสังคายนา เห็นไหมล่ะ มันภาคไปเฉยเลย ขณะที่ ภาคอยู่นะเดี๋ยวจะเป็นระดับ500เป็นพระอรหันต์หรือยัง เห็นยัง ยังไม่เป็น เห็นไหมยังอยู่ตรงนี้อยู่ ยังไม่ถึงวันที่90แต่จิตเป็นทุกข์เป็นร้อนแล้ว ก็เพียรทำความเพียรอย่างหนัก เดินจงกรมอย่างหนัก เสร็จแล้วจึงบอกไม่ได้ก็ไม่เอาก็หมดแรงแล้ว พอไม่ได้ก็ไม่เอามันเลยอยู่กับปัจจุบัน ไม่อยู่กับปัจจุบัน มันก็เลิกเพ้อฝันสัญญากับสังขาร พอเลิกเพ้อฝันมันก็วางหมดเลย สัญญาสังขารเวทนา ตัณหา ใจ มันนอนนิ่งหมดเลยไม่ได้วางมันนิ่งไม่ได้ ความเข้าใจเลยเกิดขึ้น เข้าใจไหมเอ่ย นะแล้วค่อยทำเอา ไม่ต้องรีบร้อน ถ้ารีบไม่ได้อะไรเลย ค่อยๆพิจารณาเอาเงื่อนพวกเงื่อนตรงนี้เป็นเงื่อนที่ยากที่สุดในชีวิตภาวนา เนี่ย หลวงตาเทศตรงเนี้ยสอนตรงเนี้ย ท่ามกลางคนหลายร้อยคน ให้เข้าใจสักคนเดียวท่านก็พอใจ คนเดียวเท่านั้น มีคนสืบต่อแล้ว นะตกลงมันยากเหมือนกัน ถ้าใจเราหลุดจากปัจจุบันแล้วไม่ได้อะไรเลย นะทุกคนก็เพียรทำเอา จากตรงนี้ไปไม่มีใครสามารถสอนท่านได้แล้ว ต้องทำเองทุกคนละ ถ้าเพียร ก็จะได้เร็วหน่อยถ้าไม่เพียรก็เนิ่นช้าหน่อย ไม่ทำไม่ได้เลย ไม่มีใครช่วยใครได้ พระพุทธเจ้าก็ยังมาช่วยไม่ได้มีแต่ให้กำลังใจ เฮ้ยเดี๋ยวแกก็ตามมา <laughs> ดูแค่นั้นเนี่ย เห็นไหมท่านมองขนาดไหนโอ้ยคนนู้นยัง ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเลยท่านบอกโอ้คนนั้นอีกกี่กัปกี่กัปจะมาถึง <laughs> เห็นไหมพระพุทธเจ้าเอาอย่างเงี้ยให้ดูดิที่ท่านทำนายแต่ละใครแต่ละคน ถ้าให้กำลังใจหมดโอ้คนนู้นอีกกี่กัปก็จะมา เห็นไหมท่านไม่บอกว่าแต่คนไม่มีสิทธิ์ไม่มี แม้กระทั่งพระเทวทัตท่านยังบอกเลยก็ตามมา เห็นไหม ความเมตตาพระพุทธองค์ท่านจะมาท่านมองก็มองทุกคนเนี่ยตามมาหมด แต่ช้าหน่อยท่านก็ไม่เอาใจลงไป คุกรุ่น หรือว่าขุ่นมัว ให้กำลังใจโอ้เดี๋ยวเขาก็ตามมา เห็นยังไง ตรงเนี้ยเงื่อนตรงนี้แหละที่เราจับเรามาสอนอ๋อ ท่านตัดความขุ่นมัวตัดความ ตรงนี้จะเรียกว่าวิจิกิจฉาก็ได้ ให้ความเมตตาเสมอกันไปหมด เดี๋ยวแกก็ตามมาเดี๋ยวก็ตามมา แต่ท่านไม่รอแล้วเนี่ยง่ายเลย แต่ตัวอย่างชัดเลยพระเทวทัตเนี่ยท่านยังโอ้ยนู่นน่ะชาตินู้นชาตินู้นจะได้เป็น พระอะไร
ปัจเจก
พระปัจเจกพระพุทธเจ้า มีนามว่าอะไรยังรู้เลย อัคคิสาระ <laughs> เห็นไหมนะมองไปนู่นนะจะตามมาท้ายขบวนแต่ก็เป็นพระพุทธเจ้าปัจเจกพระพุทธเจ้า
เข้าใจเรื่องที่ หลวงพ่อสอนเรื่องตอนแรกที่สติมันจะคุมตรงอัตตาฮะหลวงพ่อแต่เมื่อกี้อยู่มันสภาวะมันเหมือนตัวเมตตามันตื่นขึ้นพอเมตตามันตื่นขึ้นเนี่ย ไอ เมตตากับสติเป็นอันเดียวกันมันไม่แยกเป็นสติกับเมตตาครับหลวงพ่อ แล้วก็ไอตัวอัตตามันหลับก็คือสติมันไม่ได้อยู่ตรงอัตตาแล้ว มันอยู่ที่เดียวกับเมตตา
เรื่องเมตตาอัปปมัญญาก็เกิดขึ้น
อ๋อเข้าใจแล้วคือเราทำทานไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันพัฒนาเป็นสติเอง อืม
ไม่ใช่ไปสร้างสติ
ใช่เพราะว่าจริงอ่ะก็ ตอนแรกมันแยกกันหลวงพ่อสติมันตื่นแต่พอเมตตามันเหมือนจิตมันหลับอย่างเงี้ยฮะแต่ตอนเนี้ยพอเราฝึกทานมาเรื่อยๆอ่ะมันเหมือนตัวเมตตามันตื่น มันเหมือนกับสติกับเมตตามันเป็นอันเดียวกันเลย ก็เลยต้องทำก่อนแล้วค่อยเห็นผลห้ามคิดก่อน
เนี่ยคิดก่อน จบนะ พอ